วาสนา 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 วาสนา
จะเริ่มเมื่อไหร่บอกกันนะ อันนี้
เฮ้ย
แพ้
วาสนา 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 เฮ้ยเหี้ยวาสนา
ยอมแพ้เลยไหม
เดี๋ยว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 
เลิกเนี่ยก็คุ้มแล้ว
วาสนา กูมาเฮีย
ยอมไหม
ทำไมอ่ะเฮ้ย เชี่ยคนแพ้คนแพ้ ชี้ทำมา
มาตรฐานเดียวกัน
เออ
วันนี้เครื่องของน้ำ
โอ้ย จะกิน
4 ปี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจบ
ไป
เอาเลย
ยอมไหม
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เข้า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  เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหัวแดงเฮ้ยอะไรเฮ้ยดูดิเฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรเปล่าอะไรไม่ไปเช็คอ่ะโอ้ยเหี้ยหัวเหน่งซะขนาดนั้น
แสงมันลงไอ้เหี้ย มีสอง
คนดูเลยนะ
แสงมันคนดู นู่นนู่นดูอีกนู่น
เฮ้ยเฮ้ย กรรมการ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
สองทีนะกับกูสองทีนะ
ไม่เกี่ยว
กดทีสองทีนะอย่าให้เมียสาม
ถ้าเมียไม่สามอ่ะ
ไม่กลัวนะที่สามไม่กลัวนะ
แล้วนี่ฮะมีคนเกิดขึ้น หน่อยหน่อยคนเริ่มคนเริ่ม
วัฒนะ
เฮ้ย
เอาหน่อย บอยจะเอาหน่อย
โอเค
เออนั่นแหละ
โอเค ไหวไหม
ไม่มึงไหวไหมใช่ไหม แล้วหน่อย
เอ็มยอมเปล่า
ชอบเลย เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชนะ เฮ้ย
อะไรเนี่ยมันเป็นที่ ไม่กัดดิวะ
บอกแล้วเว้ยเฮ้ยเค้กมีเค้กมี
เออ
เค้กเหลือ
กินเค้กอร่อย
ใช่
เอาเลยครับยอมไหม
เหลือเลย
วัฒนะ
จบแล้วจบแล้วนิดเดียว
ยอมไหมยอมไหม ไหวเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิธีวิธี เออนี่แหละเล่นด้านหลังนี่แหละ
เข้าข้างหลังเลย
เออเข้าหลังนี่แหละ ฮีโร่เลย มา เอาแล้ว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  โอ้ยโอ้ย เอ้ย
เอาละ
เฮ้ยเหี้ย
สี่สี่สี่พอไหมพอไหม
ไม่ใช่
วาสนา
หวานเจี๊ยบ จากที่ไม่เคยปวดหลังมาก่อน เริ่มปวด
โกงทุกเม็ด
โอ้ยทุบจิทุบจิ
ยอมไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชนะ
ชนะ
ไหวไหม ไหวเปล่า
โยนกันไหวไหม
เอาไหว
ชนะ
โอ้ย โอ้ย ยอมไหม ชนะยอมไหม
โอ้ย
แป๊กเลย
เลย
วาสนา
ชนะเลย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองสองตลอดกาลสองไปเรื่อย เอาชัยชนะ
ฟ้าใหม่แล้วเมื่อกี้ ไอ้ล้ม
ทีแบบไม่ต้องออกแรง
ตีนชัด
ชนะ เฮ้ยอย่าแล้ว
นวดหลัง
เฮ้ย
สอง
เออ
สอง
ชนะ
เอา
ลอยหน่อย
น้อย
ชนะ วาสนะ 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 วาสนะ
ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
วาสนา
ชนะ
ไหวเปล่ายอมไหม
อย่ายอมวาสนาอย่ายอม
โอ้ย อย่าไปยอมเว้ย
หน่อย
เฮ้ย หมดเวลาเลย ไอ้ วาสนะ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 
ระวังพี่นะ
เอาแล้ว
รอนานแล้ว ลงไหม
วาสนา วาสนา
ยัง ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ดีสภาพเป็นอยู่ของก็ตาม
ยัง
ที่สาม
ไม่ควร
เอาสัก16 ดอกไหม
ขอ
อย่ายอม อย่ายอม ไอ้
ต่อไปดอกที่ห้า
ยังไม่หมดแรงเอาตา
เฮ้ย เดี๋ยวจะวิ่งมาจากไหนเนี่ย
สี่
หน้าซอย
ตัว โอ้
เฮ้ย
กันไหว
เนี่ย เฮ้ยเจ็บตัว
ออกไปได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
กรรมการ
โอ้โหแล้ว
เย้ย
สองสอง
โอ้ตี
นะ แล้ว ไอ้เก่ง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อยเลยกด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
กดเลย เอ้ย มาเอาหนึ่ง สอง ไฟ forever Fight forever สุดท้าย เฮ้ยเอาเลย
<laughs>
เอาแล้ว
เลย สอง Holy shit Holy shit
ไป
จึง
เอาแล้วเอาแล้ว
This is awesome.
This is awesome. This
นาทีบาทนาทีบาท
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใครมันนอนข้างเวทีอะ
โอเลม วาสนะ
เร็วเลยเลย วาสนา โอ้ เฮ้ยเย้
และผู้ชนะคือ วา
รอบชิงปีนี้ครับ วาสนาเจอปิ้งเบนนี่
ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ กับแมตช์ที่สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีสู้กันอย่างดุเดือดกับสองคนนี้ทุกคนได้เห็นแล้วทุกคนสนุกกันหรือเปล่า ต้องงี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับโกเลมไทยด้วย
โอ้โห
แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ Wassana และสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในต่อไปนี้ ใน สยามไฟเตอร์ในเดือน 11 เดือนพฤศจิกายนมันจะเป็นปรินซ์เบนนี่เจอกับ Wassana เพื่อแชมป์ King of Thai Wrestling เว้ย
เบนเน่เบนเน่ เบนเน่ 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 เบนเน่
เอาล่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ของเรา Wassana ลุกขึ้นมา
โอ้ย
ไอสัตว์สั่งเป็นลูกเลยบอกให้เกียรติ เยี่ยจริงๆ
กรรมการกูยังลุกไม่ขึ้นเลย แล้วกูก็ลุกให้มัน
เออ
เป็นคนใจดีซะงั้นนะเราอ่ะ
ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่แมตช์ชิงแชมป์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นผมได้สู้กับคุณ
เฮ้ย
ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ขอจับมือหน่อยดิ เพื่อเป็นการเคารพนับถือและ respect กัน
ลูกเสือก็ไม่จับมือขวา
เดี๋ยวก่อน สัญญากันก่อนว่า เราจะสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี ไม่มีการโกงไม่มีการเล็บใต้เข็มขัดหมัดต่อหมัดตาต่อตาเราจะไม่โกงกันแล้วกันโอเคไหม
ตีนต่อตีน
จัดไปเว้ย